อาชีวะชาวบุญใช่แต่หมู่บ่เฮ็ดน้ำหมู่ว่าแหล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสุคนเนาะ นี่สบุญเพิ่นสิตำน้ำพริกกะปิ
เจียวกะปิ
แจ่วกะปิกินกับน้ำไม้ต้ม พี่น้องเอ้ย เพิ่นตำเอง
สูตรโชว์โชว์สีมือสูตรนี่ได้เลยนี่ได้สูตรกับบ่ได้มีอ่ะ
ชื่อ
กับกะปิใช่
พริกกระเทียมติ
เออพริกกระเทียมน้ำตาลเป็นว่า
กันกันกระเด็นน้ำตาลวะ อืม
อาชินหน่อยแล้วอาชินบอกว่าตำมาให้กินอีกในตู้หญิงโอเคว่ะป่านนี้ยังไม่ตามไปแล้วเลย
อืม พริกกะปินะ
ตามไปแล้วเธอเดียวนะ
ไอ้สีเข้มๆบ่
จะได้จะเค็มเป็นอย่างนั้นเนาะ
บ่เค็มแล้ว พริกกะปิเนาะมันสิเค็มจังได แม่นสิใส่วัดกระปุกวะ เห็นว่าพริกกะปิก็ได้ <laughs> บ่แม่นว่าสิใส่จะเบิด
เดี๋ยวไม่น้ำแกงเลยบ่
สิแกงหน่อไม้
แกงเลยนะ บ่แล้ว
แกงใช้
เนี่ยน้ำยานางนะ
<laughs> บ่
ว่ามันมันจืดไว้หินน้ำบ่
ยินนะเอา ให้มันจืดไว้เลย พากันเห็น
จองเพิ่นกะเนาะ
ไปจองตัวนึงได้แข็งได้ตะเกียวนะมองเรียน
สบายดีแน่เด็กๆสบายดีนะแม่
ตะเกียวนะ
ตาเหลือมมาเมาอยู่
สวัสดีลูก
ก็ก็ลืมเลยก็ว่าอยู่คนชมชื่อแล้วมันนี่นะ
บ่เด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 เนาะเด
สวัสดี
แม่
เออ
เด
นะ
แม่ว่าใช่ไหมคือแบบมันตานี่
ดึงดึงดังๆได้แบบ
ว่า
คือไปกระเทิบกระเทบนะ
ก้มลงมานี่เด็กจอเกียน
ตายเลย
อืม
เป็นได้เหยจะว่าหมูซื้อหมูซื้อถือของแท้จะเอามาซิม
จับอันหนึ่งบิดอันหนึ่งอะนะ จับอันหนึ่งบิดอันหนึ่งอะนะแบบป้าอันนี้ลืมเลยนี่แบบ
แล้วมันเฮากินคือเวทเป็นอย่างปัจจุบันเรากินอีหยังกะ
มันเป็นน้ำท่าเนาะ
ฮะ
เป็นสุขภาพเนาะแหละ
เออ เพิ่นกินอีหยังกะชลึงชลึงแท้เพิ่นน่ะ
ยังซื้ออยู่เลย
เออปันเฮาเรากินอีหยังกะแซ่บคือเก่ากินหยัง
โดยสบายดี
แซ่บคือเก่า
แต่มากินนี่เมื่อมือได้เข่ามัน
อืม
มากินข้าวบ่ เฮ้ยไปลงเงากะปิใส่กระเบือแพงเลยเนาะ
อืม
นั่นน่ะ ลูกอะ
เอาไหม
นั่งลงมานั่งมึงติ
อืม
แม่ติดกันไปเลย
หอมเด้
หอมยังหอมข่อยนี่
เริ่มเหม็นหอมกะปิได้
เออ
ไม่หอมเจ้าได้หอมกะปิได้
เรียกว่าหอมข่อยนะ
หอมกะปิได้
หอมข่อย
เอาน้ำห้อนหยอดใส่
บอก
บ่หยอดก็ย่าเนาะเขากินกับข้าวเหนียวเนาะ
บีบของน้ามาใส่
เขาบ่ได้กินโอ้ลูกอีตานี่ช่างขี้ดื้อแท้นี่
ลองลูกหลานลอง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 มันไหม
คือเวียดคือเวียด
ลูกเวียด <laughs> คือเวียดนี่ คือเวียดแล้วอ่ะ
คนหล่อวะเนาะ
รถรอติ
ไอ้น้องพิงว่า
มันงามเด็กเลย
คนงามดึก
งามเลิกเจ้ากับเถิงว่ะ
งามแบบเด็กๆเบิ่งเงิงแบบ
แบบถ้าเบิ่งผ่านๆนี่บ่นั่นวะ
เออขี้ได้แฮะ
ต้องเบิ่ง
เบิ่งเฮิงดิ เบิ่งเฮิง
ต้องเบิ่งเฮิง ถ้าบ่มีเวลากะบ่เท่านั้นนะเนาะ
ขี้ได้วะ
เห็นขี้ไล่ไปก่อนเออถ้ามีเวลากะใครแน่ ยัดบ่มีเวลาเบิ่งกันติ ไปสิไปนั่งเบิ่งเพิ่นเนาะ <laughs> เลิกก็เลิกเกิน <laughs> บ่เลิกก็เลิกเกินว่ะ
จะเบิ่งมันผ่านกับพ่อไอ้ที่
<laughs> มีเวลาเบิ่งนะเจ้า ผ้าเหลื่อมผ้าดังเขาก็ปิดเครื่องแล้ว <laughs> มีเวลาเบิ่งเพิ่นแล้ว
มีหมูแขกนะ ลืมซื้อหมูแขก
วานนี่กินสุกเท่า
อยู่ค่ะเพื่อนนะ
อืม
ญาติญาติไปญาติหนีป้าบ่ได้บ่
ไปไว้แล้ว อยู่คนเดียวล่ะ
เดียวนะไปหนีป้าบ่ได้
อยู่กับลูกล่ะ ไปปะไปล่ะ ไป พานกินกับอันเขาอีพา ลงบุญเพิ่นกับบ่กิน
บ่พี่อย่างเลยเขาผ่านมาเห็นเพิ่นเอาลง
ยาฆ่าหญ้าหลายบ่กับอันนั้นบ่ อันที่ว่าเห็นเพิ่นนั้น
เป็นเส้นๆนะคือขี้อัน
เออ
คือพยานนะ
พยาธิแล้ว ทุกอย่างถ้าเห็นนะกินบ่ได้เบิด
มันบ่อยากเนาะ
ผักสดคือกันเห็นบ่ ทุกอย่างผักเฮากิน เออ อ่าฮะ หมากเดียวก็จะว่าสมดอกจักเขา
ใส่กะปิเนี่ย
บีบีบใส่ก้อนหมากเดียวนะน้ำหลายฮะ
บ่ได้นะ บ่สมได้ไหมเออ
บ่
หมักเดี๋ยวไปชมที่หนึ่ง
เนาะคือน้ำหลายแท้
ในระเวเข้าห้องน้ำได้เลย
<laughs> หลายแล้วเนาะ น้ำพริกกะปิเฮ็ดเส้นแล้ว
พี่เสร็จแกงน้ำไหม้อยู่จ้าเก็บเสร็จมาดิ
เอ้ ย
เขาว่าเป็นใจกันสอน
สิบสี่ที่บอกนี่สี่สิบสี่ สิบสี่บอก
โอ้ปิ้นแล้ว
แต่สิบห้าพอดีผู้อื่น
เกย
ไป
ถ้าว่าจับปิ้นเขาชิกก็ได้ข่อยเฮือนข่อยชิกเอา
ฉีกบ่
<laughs> บ่ปิ้นนะ
ฉีกได้บ่เธอนี่นะ
<laughs> บ่ได้ตอนนี้
ตกตกหม้อพอดีได้
<laughs> ว่าว่าของข่อยอะชิกได้ของข่อยเขายิบติดเด้ ยิบติดเด้
ติดได้ฉีกได้ดิ
ของ เดี๋ยวถ้าถ้าบอกให้ข่อยอันแบบปิ้นเขาที่ได้บางเทื่อคนมันลืมเนาะ คนมันเคยเด้จับชิกเลยเด้ แนวหนึ่งเขาแล้วก็อ้อมไว้วะ
แล้วว่าแต่ท้องนี่แกงทำไมแซ่บติดใจกับมากินอีก
โดย
มาชิเมื่อแล้วมาชิโบแวะดูก็ได้มานี่
มาสิเมื่อได้ได้มาโบเวเลยแหละ
เออ
แล้วเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
เขามาแต่อาบน้ำเอ๊ะสบุญคือโทรมาวะ แต่เก่าคือบ่โทรมาวะเห็นโทรกลับหาเพิ่น
อ๋อทวิตว่าสิบริเวณนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันเศร้าเหรอ
มันคือแบบมันมันคือมันมันพริกหน่อยเนาะ
เมื่อวานสมบูรณ์โทรหาอยู่มันบ่มีสัญญาณมัน
พริกแดงมันบ่แม่นพริกแดง
พริกแดงก็ใส่
บ่
มันมีพริกแดงเอาผักหอมมาโรยหนาเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราเอาผักหอมก่อน
ยังบ่ได้สิ
ยังนี่ยังบ่ได้ยังบ่เจอ
ที่แกงไม่ไรแกงแบบซี่แซ่บ
แม่นทุบเป็นแซ่บ แกงใส่แมงกินรอพร้อม
เอาจีโร่ใส่น้ำ
แม่น
เอามันบนบ่ยากอ่ะ
บ่บ่หยาบ อันนี้ขวดต่างหาก ใส่แกงกันค่ะ แซ่บแกงใส่
อันนี้มันน้ำจะบ่ได้
แต่ที่จริงแกงละล่าบ่ใส่ซีนแซ่บ
แม่นอันนี้บ่เคยใส่ชิ้นเนาะบ้านเฮาเนาะปกติอะบ่มักอันนี้ใส่ใส่ชิ้นใส่กระดูกนะบ่มัก
มันมันเป็นรสหนึ่ง
แม่นมันอยากคืออันแกงแบบ
มันเป็นขั่วละ
เออแบบถ้าเป็นพวกนี้น่ะใส่ แต่เป็นกระดูกหมูเป็นหยังบ่บ่เคยใส่ มันบ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บ
เวลาเวลา
คือว่าละไผก็แซ่บไผแซ่บมันเนาะ แต่เวลามันเย็นนะมันเป็นไข่เป็นหยังคือแกงเส้นบ่มัก
มันก็หมดอยู่ว่าน้ำเนี่ย
บ่แต่เงินลูกบ่เคยเบิดบ่
โอ้นี่น้ำบาดาลอยู่นี่ว่ะ
โดย
นึกว่ามันลอย
<laughs> เรียกว่าท่อน้ำประปาบ่
บ้านเฮามีแต่ใช้น้ำบันดาล
คิดว่าน้ำประปา
น้ำบาดาลเบิด น้ำประปายังบ่ฮอด
คิดว่าพอพอน้ำมาแต่
มันเป็นใดเด้นั่นได้ใดน้ำ ยังบ่ตายอยู่เนาะใดตัวนี้
จีมันตายมึงมีเงินเปลี่ยนมีเขียนตาย
ยิ่งให้ตาย
ให้มันใส่ใดปุ่มได้ <laughs> เวลาเปิดฉะนั้นหวั่นไหวได้
ฉะนั้นมันไวนี่นะ
อันนี้
บ่แต่ว่า
ดังแห้งว่ะ
ดังแห้งตัวนี้
ดังแห้ง
ถ้าใดปุ่มลงเลยนะอันนั้นบ่มีเสียงเลยนะ
เปิดได้ขี้งอแล้วแหละหมูไว
ตะกี้ก็ใส่แบบฉันคือกันตั้งแต่มันเสียแล้วก็ได้ซื้อได้ปุ่ม
แต่ใช้หน้าใส่หายแล้วบอกว่ามัน
เขาซื้อเอาเอง
พอมันน้อยไง
อ๋อต้องจ่อหูใหม่อีกดิ
มาอีกแล้ว
แม่ก็บอกใส่ได้จุ่มได้เจาะหูไหม
โน้เพราะว่า
เพราะว่าตะกี้เจาะเจาะแต่กี้เนาะ แต่ถ้าเจาะเดี๋ยวนี้เขาเจาะหูใหญ่ให้เราตะกี้เจาะหูน้อยเลย
เออ โอ้ปานนี้ก็ต้องเจาะหูใหญ่
อืม
ถ้าเจาะหูน้อยมันใส่ได้อยู่เนาะ เอาได้ใส่จังซี่แล้ว
มัน
ลงไป
มันบ่มีฮอนหม่องเจาะดิบัดนี้ มันสุดเบิดแล้ว <laughs> รถเขาก็เข้ามาบ่ได้อีก <laughs> วัดซิดแล้วใส่ได้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ต้องเติมทานอีกเฮ้ยแต่ มาเที่ยวหลังรับบ่ให้ทายเลย พอแล้ว ใบเตยค่ะ หนึ่งเข่าฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่อายตดตดจ้ะ กินฮอตกลุ่มอื่น เขาเอ้ย กลุ่มฮอตบืนเขา อ้าวเถ่าชื่อบ่เถ่าเกิดโดนชื่อบ่ ใช่เหือนใครกับบ่เป็น เอาเคียงที่มาซอยนะ เออ ถ้าบ่อยากอันนั้น ตัดเป็นเชียงเป็นเชียงก็ได้ตัว เอาบ่ได้กินหวยใคร เอาซอยยาวไร เห็นว่ากะ แมงจิ้งหรีดเอา
ตัวนั้นทอดเนาะ
ไปล่าง <laughs> ว่า
ล่างบนล่างนะ มาล่างหนึ่งเลย ใส่ทอด
เทแล้ว ทอดเบิดบ่น่ะทอดครึ่งหนึ่งก็พออย่าเรากินบ่เบิด
ทอดครึ่งนึงก็ได้แต่ไม่แกงนะ
อ่า ทอดเบิด
แล้วก็หมอให้มันให้ไม่ให้หมอ
มันกิน เด้กระทะ กระทะนี่ทอดได้บ่นี่
ได้
เออเอาถ้วยมาก่อนมาปรุงก่อน ถ้วยใหญ่เจ้านะ เออ
เก่งๆน้ำใหม่
เออเดี๋ยวจังล่าง <laughs>
นั่นได้ในกระซ้ำได้
เอาเย็น
คือใส่กระซ้ำเลยไหมอ้วน
ใส่กระสาม
ได้กระซ้ำนี่เดี๋ยวบ่ว่างไว้เท่านี้
เอาถุงมาใส่เหมือนใคร
ปลูกน้ำกันแล้ว
เอ๊ะ
เป็นกันไหม
เออ
โอ้ยเนาะ ปลูกง่ายๆเอาเถอะ
ยำแซ่บเป็นนงเป็นนัวใส่ละลาย เอ้ยพอแล้วนั่นน่ะ อ๋อตัวใหญ่เธออันนี้นะ
อืมง่ายแล้ว
แม่แต่เราซ้ายพุ่นนะ
อ๋อตัวใหญ่เลยเนาะ
สามตัวพันเลยสามตัวพันมาบุญ
กับตัวพันชื่อว่าในเชนหานานใส่จนเมื่อย
อ๋อ
ตัวอยู่
บอย
ไม่ได้สามตัวพันแต่อันน่ะไล่สั่งไอ้แม่เลยเอาเงินให้เรา
อ๋อ ถ้าตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปซื้อซื้อมาให้เด้อ
สั่งแล้วเอาเงินให้เราได้
อืมเงินให้เราเราเอามาให้เลยนะที่แต่ไม่เงินนะ
อ๋อ
แบบนี้แม่ชื่อ ตนแดงตัวหน่อย
ถูกไหม
ตัวใหญ่แท้นี่
อันน่ะของ
จิโร่
ของก๊อปปี้ว่างเลยนะ
อืมจิโร่โคกไว้ตัวนี้
ตัวใหญ่แห้งเนาะ
อืมงามเลย
บวงเดียว
บวกพี่ เออนั่นไง กำลังทอดจิโร่
ปรุงใส่อย่างนี้เลย
เกลือแป้งนัวนะรสดีบ่
หัวอะไรจังมาทอด
เนาะ
ถ้าแม่เอาไปตัวบ่ได้บ่ได้ปรุงจี
จังนัวเนาะ จังนัวเนาะ ขัวแล้วก็จัง
เอ้ย
ขัวก่อนจังทอดไปนั่งเลย
อืม
ให้แนวมันนัวๆเข้าก่อน
ได้เฮ็ดแล้วละ
สร้างเฮ็ดสิเราขัวอะไรจังมาทอด
มันจังนัวเนาะ
คือว่าขัวน่ะบ่
มัน
แม่เราจะกินทอด
อืม
โอ้ยทอดก็ใส่น้ำมันเนี่ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเอา
ขัวแล้วก็หยอดน้ำมัน
เอาเส้นให้สุก
เดี๋ยวทอด ขัวแซ่บขัว เขาก็ห้องว่าทอดเอา
จะไปน้อมส่งยางเด้อ
แต่หลายแซ่บหลายเฮ้ย แต่หน่อยแซ่บหน่อย
ใช่เกลือ
เกลือ
เกลือยังไง
เกลืออยู่กระตุกปุ๊บ
จะลายได้เกลือเข้มใน มีใหญ่ครับ
ตำที่เราก็แซ่บได้กินกับน้ำมันต้ม
ตำแห้งๆนะบ่ตำแห้งบ่
ตำแห้ง
เอาแม่แม่เราอยากกินป่นแม่ถามว่ากินบ่
ตำเช็ดน้ำสุ่มได้สามี
อืม
โอ้ยสอนได้เกือบงามเด้เนาะเอาใส่กี่ตุ่มได้
ไม่ได้เนาะ
แกงกินเดี๋ยวแจ็คกูเก่านะ
เอ้าถุงด่างเป้าใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อออนเอาเด้อเด้อเด้อ
เอาไม่ละ เฮ้ยมันรุดยัง
นี่
โอ้ย เฮ้ยออกไปเลย
ตะลิวกระจองกระแจง
จองพี่ว่าแต่ว่าบ่
ตะลิมตะโล
พี่ได้ตีบ่นะเห็นบ่นะ
นี่
แล้วก็ขอก่อนนะ
หน่อยฉันก็ได้ ไข่บวมหน่อย
ไปทำ
นี่นะ ชื่อตัวใหญ่กบๆนะ
พักกันเลยเนาะ
ไม่ใช่น้ำมวยนะ
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหมแล้วก็หยอดน้ำมันใส่รถอ่ะ
อืม ก็น้ำหยดใส่ความจังนัวมันจังเป็นนัวเปื่อย
ที่ยากกัน
น้ำในกระตุกน้ำบ่นะ มาแต่น้ำพอแห้งก็ถึงน้ำมันเนาะ
น้ำมันกับบุเป็นนะ
อ๋อน้ำมันน้ำอื่น <laughs> เออ
อ๋อใช้น้ำมันรถนี่
พอแห้งเนาะ ไอ้กินมาเลย เอ้าคือคอยได้อันไหน
เอาลี
อืม
มันก็มีลีคอย เนาะ มีลีแบบให้การก็ได้ ไปแห้ง
ใจห่อนดิ
เออใจห่อน มันเผื่อมันมันเสียน ใหม่ก่อนซุกเลยค่ะ
เพิ่นฮู้ได้เหมือนเองแต่เก่าเว้ย
ไปหุ
เอ็มแล้วอืม
เอ๊ะจะมา
โอ้มีเลย
เออ
มีคนยาก ก้าวมาเลย
ขัวมันแห้งก่อน
เอื้อยบ่ได้เลย
จังทอด ไปตัก
มันย่างไปได้กินเลี้ยงนะ
กินรอ
เพราะว่าน้ำนะให้ขี้เกียจเลยเพื่อเพื่อพักเพื่อหยาเนาะ
เอาใส่อีก ใส่อีกนั่น
เอฟซี
โอ้ผัดลูกกระลูกโพดเธอ
คนในจะมาติดขบเบือนะ
มันติดมันติดขบเบือมันติดหมอได้
เออติดหมอ
ไปไปบีบน้ำให้เราอีกนะขวดหนึ่ง
ใส่น้ำกัน
มันน้อยพอได้ค่ะ
อืม
เผื่อใส่อันหมักบงหมักบวบมัน แซ่บได้แกงไปสิ เป็นเศษจ้า
เอ็มเอ้ย มาลูก
มันก็แซ่บอะ กระปุก อันนี้มีหน้าตองต้องมีหน้าตอง
มันคือเข้าเงิน
โอ้บังงับประตูไว้แล้ว กินปลาแดกทั้งหัวแล้วเลย มันคือข่าวเพื่อนเราอะ ข่อยก็สิทอดแมงกินรอพ่อแม่พี่น้อง มันสิมันอยากมี
แล้วเก่งแล้วคุณแซ่บ
อืม รสชาติมันพอจังเสิร์ฟตัวนี้ลงไป เนาะ เสิร์ฟลงไป เอาเห็ดนี่ใส่แล้วเห็ด
มาปิดมือยังหนีเลย
เอา
จะไล่เลย
ไม่กินรอเจ้าคุณใส่
แล้วบ่ดีบ่
เอาว่าใส่ครึ่งหนึงก็พอใส่หลายมันบ่ได้แซ่บได้
แต่ความนัว
เออใส่พอมันแบบว่านั่น ถ้าใส่เกิน ฮะ
พี่ไปไหนแล้วพอสูงหน่อยเลย
โอ้ยยามัน อันนี้แหละแนวมันแซ่บนะ มันแซ่บอยู่ในนี่แหละ เลือกเห็ดใส่ก่อน อืม เอาลงไปแล้วตัวเห็ด เห็ดนะลงแล้ว
ห่อเลยได้ม่วงเลย
อ่า อืม ใครเคยกินไหมเคยกินไหม ทอดขี้โป่ม บ่ได้แบ่งอย่าลืมแบ่งให้อีสีได้แกงหน่อไม้
บ่บ่มี
มีอยู่บ่
แกงขึ้น
อ๋อถ้าว่ามีแล้วก็แล้วไป
เรียกว่าแซ่บ เนาะแซ่บมัน แต่จางถูก
เอียงแกงหน่อไม้นะ
เออแกงกินเลย
เพิ่น แล้วเพิ่นบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้มันก็จางแบบ
จะน้ำปลาแกง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
จะยิงเงินเจ้าแกงลายบ่น้ำไม้น่ะ
มีใบมะกรูดใส่เนาะ
พดคักไทยหมออันแกง มันทอนจำดงอยู่ตรงนั้นน่ะมัน มันจะสู้เนาะ
ไปตองกล้วยได้หอม
บ่ทันเลย
ตอนแรกสิ
ลงจานเลย
ไม่ต้องลองหรอกจ้า
ไปห้องกินท้องหมดแล้ว
ต้องลองหรอก
พุ่นกระตุก
ชิมก่อน
เค็มๆนัวๆดิ
อืม เราจะเค็มได้ยัง
เป็นอะไรแล้วอยู่วะ
แซ่บคือเก่าจ้า
เรื่องแล้วอยู่วะ
เค็มบ่
ชิมมันเลย
ไม่เค็มหรอก
ไม่เค็มหรอ
บอกเค็ม
หอมเลย
หมอ
ไม่ กระตุกมันเต็มเลย
บอกว่าทั้งเรื่องกันนะ
กระดงกระเด้งอะไร
เมื่อไหร่สิแล้วนะ
บ่ได้ใส่พริกดิบบ่
เบิดละพี่เบิดละ
บ่แม่นเราไปใส่พริกระเบิดได้
บัดมีกับบัดมีกะจนกินบ่ทันดิ
เออมันมี
ไม่ใช่คนนายก็ไม่มีเลยแม่เก็บมาแต่นายบ่หมดนี่
จนกินบ่ทัน
หมักพริกระเบิดหมักพริกระเบิด
ตากเบิดแล้ว
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่านั่นได้พริกระเบิด บ่แม่นว่าบ่ได้ใส่ได้ พูนพูนพูนเฮ็ดหยังนะ
เอ้ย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 
บ่ใช่ว่าที่รอนะ
ลูกชายเจ้าใส่แล้ว
ใส่อยู่ ไม่เสียบ่
ใส่หลายโพดมันสิบ่แซ่บ
ใส่บ่พอไม่กินเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นทอดปลาเนาะพี่แม่พี่น้อง
เอาไปเก็บมาไป
ทอดรอแล้วล่ะมาทอดปลาบัด
เอาเอาเมียนะ
ยัง ลูกเจ้าเป็นยัง
อุ้ยแต่ตื้นอะไรแก
โอ้ย
เอาแลนไปคือเอาคนแลนตกไป ไปไหนเนาะ
เหลือใส่ผักกันแล้วแหละเนาะบัดนี้
บ้านทหารไทยเนาะ
หอมไหมไหม
รัดกลุ่ม
ดูแม่ป้าไหนได้
คนดูเย็น อืม พอแล้วนะ บ่แม่นได้ <laughs> มันนี่
เอามาตรงนี้ด้วยกันนะ
พอแล้วนะมักบอกมันสิเละอืมมันพอสุกแล้วก็
ไปเบิ่งสวนของ เขา
พอสุกแล้วก็ผึกผักลงไปเลย อืมยิกลงเฮ้ย
อะไรคือเราไปเบิ่งนึงก็เห็นงัวเขา
น้ำที่ช็อตก็บ่มีแล้วพุ่นเนาะ <laughs> พออยู่
กินโคกหน้าไง เดี๋ยวไปเห็นงัวเขาจะเอางัวเขาไปผูกต้นมะม่วงแล้ว
ใส่ลายอะไร คงก็ได้มัน มันหยุดหรอกครบก่อน
อืม
มันกดอ้วนแล้วก่อน
ให้มัน กดปัดหนึ่ง
แม่แม่ได้พยานอะไรที่เจ้าเลยลูกก็เล่าเลยลูกน้องสาวเจ้าเลย ที่สองอะไรก็ยังตื้นส่งบอก
พอดีแล้ว พอดีกินข้าวเที่ยงเนาะ ทอดปลา โอ้ทางกับเพื่อนอะไรนะมาก็ได้ มาก็ลำบากอยู่
ยามได้ใครแล้ว
เอามาเลย เอาไปยาวได้นี่
จะชิมละ
อืม ปากหนาเด้
หนาขึ้นหายบ่
นี่แหละ ถึงพ่ออยากจะตื่นไหม
จางบ่เฮ้ย
ตัวเองซีมจางไว้อยู่นะจักถามจักถามไผ
อ๋อ
แม่ครัวประจำ
กันว่าจางนะ
หมู่บ้าน แม่ครัวประจำหมู่บ้าน ฝีมือสุดยอด
ตัวลมมิด หลายแซ่บหลาย
เอาถ้าตากมัน
นะใส่เกลือแล้ว
น้ำตาลใส่ได้บ่
ตากในห่มไปเลยมาตากไปก็ได้
ใส่แล้ว
โดยลูกตากนะผมแต่ลูกไอเอากระโหลงแน่แล้วก็เอาลูกจืนกระตามามาตาก
เออ
แต่กระตาเก็บแล้วมันแห้ง
ใครยุ่มแดดมันออกไปมันสิแห้งแล้วตา งับเอาหลุมเลย
แล้วนอนก่อนจะเมื่อทางแห้งก่อนจะกลับ
<laughs> ทิศหนึ่งแห่งหรือเปล่า
เพราะ เพราะอะไรสีแห้งมัน
จัง
ฮึบลงมาอีก
มาอีก
มันจางบ่อนั่นดิ
ไปนอนต่ออีก
นอนต่อ
ห่างกันจักปีสนะ พอดีกับ
น้องชายแล้ว
ผมใช้สิบเอ็ดเอ็มสาม
แปดปีเอ้ย
เจ็ดปี
แปดปีเจ็ดปี
เอ็มจะปีละ
สามปีนี่
เออแม่นเนาะ
อืม มันพิงเดือนเดือนหนึ่งเด้
อืม น้องพิงเป็นเอื้อยเดือนหนึ่งบ่
อืม
ทำกับอายุข่อยเนาะ ข่อยกับสามปีค่ะ
อืม ไปหาปี
ข่อยสามปีข่อย
<laughs> จองกันติ
เออ
ใจเย็นบ่
ยามันดอก กันหน่อย
เจ้าซ้ำได้จ้ะจองกันทำนั้นได้จอง
อันนี้
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ
เออกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สท้องที่เก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัทุกผู้ทุกคนเนาะ